มา ออกแล้ว คาราดี วินวันวันเป็นตัวนำ ดวงน้องเล็กเป็นตัวที่สอง ชั่วลีที่สาม คุณเกษราที่สี่ลิลลี่ที่ห้าต่อไปเป็นขวัญใจน้องเต้ย ที่โค้งไปสามวินวันวันเป็นตัวนำ ดวงน้องเล็กเป็นตัวที่สองชัวลีที่สามคุณเกษราที่สี่ลิลลี่ที่ห้าต่อเป็นขวัญใจน้องเต้ย ที่โค้งไปสองออกทางตรง วินวันวันเป็นตัวนำนี่วินวันวันเป็นตัวนำดวงน้องเล็กที่สอง คุณเกษราที่สามลิลลี่ที่สี่ นี่วินวันวันเป็นตัวนำอยู่ นี่วินวันวันเป็นตัวนำลิลลี่ที่สองคุณเกษราเริ่มแรงทางในขึ้นมาอีกทีพร้อมด้วย เกาลัด คดีนี้ นี่เกาลัดเริ่มแรงนอกเป็นตัวนำแล้ว มาออกแล้ว คาราดี วินวันวันเป็นตัวนำ ดวงน้องเล็กเป็นตัวที่สอง ชั่วลีที่สาม คุณเกษราที่สี่ลิลลี่ที่ห้าต่อไปเป็นขวัญใจน้องเต้ย ที่โค้งไปสามวินวันวันเป็นตัวนำ ดวงน้องเล็กเป็นตัวที่สองชัวลีที่สามคุณเกษราที่สี่ลิลลี่ที่ห้าต่อเป็นขวัญใจน้องเต้ย ที่โค้งไปสองออกทางตรง วินวันวันเป็นตัวนำนี่วินวันวันเป็นตัวนำดวงน้องเล็กที่สอง คุณเกษราที่สามลิลลี่ที่สี่ นี่วินวันวันเป็นตัวนำอยู่ นี่วินวันวันเป็นตัวนำลิลลี่ที่สองคุณเกษราเริ่มแรงทางในขึ้นมาอีกทีพร้อมด้วย เกาลัด คดีนี้ นี่เกาลัดเริ่มแรงนอกเป็นตัวนำแล้ว มาออกแล้ว คาราดี วินวันวันเป็นตัวนำ ดวงน้องเล็กเป็นตัวที่สอง ชั่วลีที่สาม คุณเกษราที่สี่ลิลลี่ที่ห้าต่อไปเป็นขวัญใจน้องเต้ย ที่โค้งไปสามวินวันวันเป็นตัวนำ ดวงน้องเล็กเป็นตัวที่สองชัวลีที่สามคุณเกษราที่สี่ลิลลี่ที่ห้าต่อเป็นขวัญใจน้องเต้ย ที่โค้งไปสองออกทางตรง วินวันวันเป็นตัวนำนี่วินวันวันเป็นตัวนำดวงน้องเล็กที่สอง คุณเกษราที่สามลิลลี่ที่สี่ นี่วินวันวันเป็นตัวนำอยู่ นี่วินวันวันเป็นตัวนำลิลลี่ที่สองคุณเกษราเริ่มแรงทางในขึ้นมาอีกทีพร้อมด้วย เกาลัด คดีนี้ นี่เกาลัดเริ่มแรงนอกเป็นตัวนำแล้ว มาออกแล้ว คาราดี วินวันวันเป็นตัวนำ ดวงน้องเล็กเป็นตัวที่สอง ชั่วลีที่สาม คุณเกษราที่สี่ลิลลี่ที่ห้าต่อไปเป็นขวัญใจน้องเต้ย ที่โค้งไปสามวินวันวันเป็นตัวนำ ดวงน้องเล็กเป็นตัวที่สองชัวลีที่สามคุณเกษราที่สี่ลิลลี่ที่ห้าต่อเป็นขวัญใจน้องเต้ย ที่โค้งไปสองออกทางตรง วินวันวันเป็นตัวนำนี่วินวันวันเป็นตัวนำดวงน้องเล็กที่สอง คุณเกษราที่สามลิลลี่ที่สี่ นี่วินวันวันเป็นตัวนำอยู่ นี่วินวันวันเป็นตัวนำลิลลี่ที่สองคุณเกษราเริ่มแรงทางในขึ้นมาอีกทีพร้อมด้วย เกาลัด คดีนี้